สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์ ชั่วโมงที่เด็กๆจะได้สนุกกับตัวเลขและก็จำนวนค่ะ แต่ก่อนอื่นเราเจอกันทักทายกันด้วยเพลงสวัสดีก่อนค่ะ มาค่ะ ร้องเพลงพร้อมตบมือไปพร้อมๆกับครูจีนะคะ สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงไปร้องรำให้สำราญ เย้เอาละค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำใบงานคณิตศาสตร์ครูจีมีการ์ตูนสนุกสนุกเกี่ยวกับตัวเลขมาให้เด็กๆได้ชมค่ะ ใครอยากชมแล้วนั่งตัวตรง มือวางบนตักเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ดูสิครูจีมีอะไรมาฝากเด็กๆนะ นี่ค่ะ มาค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่า มาค่ะเด็กๆ
ห้า
มาดูการ์ตูนเป็ดน้อยห้าตัวกันค่ะ เพลงลูกเป็ดห้าตัว
ลูกเป็ดห้าตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้อง
เป็ดส่งใจร้องกราบกราบกราบ
แต่มีลูกเป็ดกลับมาแค่สี่ตัว
เด็กๆมาช่วยคุณจีนับเป็ดนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ลูกเป็ดสี่ตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่
เป็ดสี่
ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้อง
กราบกราบกราบ
แต่มีลูกเป็ดกลับมาแค่สามตัว
อ่าเดี๋ยวเราช่วยกันนับเป็ดนะคะเด็กๆหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
ลูกเป็ดสามตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้อง
กราบกราบกราบ
แต่มีลูกเป็ดกลับมาแค่สองตัว
อ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับลูกเป็ดนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ลูกเป็ดสองตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่
เป็ดสอง
ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้อง
กับกับกับ
แต่มีลูกเป็ดกลับมาแค่หนึ่งตัว
อ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับเป็ดค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ลูกเป็ดหนึ่งตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมาแค่ศูนย์ตัว
ลอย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  อ้ายลูกเป็ดไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ศูนย์ ลูกเป็ดศูนย์ตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่
เป็ด ลอยลอย
ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควก
แม่เป็ดส่งเสียงร้องกับกับกับ
และมีลูกเป็ดกลับมาหาตัว
อ่ากลับมาครบห้าตัวแล้วค่ะเด็กๆเดี๋ยวช่วยกันนับลูกเป็ดนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ไงบ้างคะนับลูกเป็ดไปแล้วสนุกไหมคะต่อไปค่ะในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขก่อนที่จะเรียนเรามาทบทวนตัวเลขกันก่อนค่ะครูจีขออนุญาตเปิด PowerPoint ให้เด็กๆดูนะคะ นี่ค่ะเอาละค่ะเด็กๆเห็นที่ครูจีเปิดไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันค่ะ ทบทวนก่อนคณิตศาสตร์คือตัวเลขและจำนวนค่ะเรามานับพร้อมๆกันค่ะที่ครูจีเคยสอนไว้เลขหนึ่งตัวยาว เลขสองหัวเป็ด เลขสามนกบิน เลขสี่เก้าอี้ เลขห้าตาแปะหลังโกง เลขหกก้นหอย เลขเจ็ดไม้เท้า เลขแปดแว่นตา เลขเก้าหัวค้อน เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ เป็นไงคะเด็กๆท่องแบบที่ครูจีสอนได้แล้วทุกคนเลยใช่ไหมคะต่อไปค่ะให้เด็กๆมาชวนมาช่วยกันตามหาตัวเลขนะคะนี่ค่ะวันนี้ครูจีมีใบงานคณิตศาสตร์นี่ใบนี้เลยค่ะอยู่ในแฟ้มงานนะคะครูจีใส่ให้เด็กๆทุกคนแล้วค่ะคำชี้แจงบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนภาพและโยงเส้นจับคู่ภาพกับตัวเลขที่มีค่าเท่ากันเด็กๆอยู่ดูกลางภาพค่ะเด็กๆนับสิคะว่ามีดินสอกี่แท่งนับค่ะ หนึ่งนะ มีดินสอหนึ่งแท่งค่ะเลขหนึ่งอยู่ไหนนะเขามีตัวอย่างให้แล้วนี่เลขหนึ่งเด็กๆก็โยงไปหาเลขหนึ่งเลยเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนอีกคะช่วยครูจีหาหน่อยเจอไหมคะ นี่เจอแล้วอยู่ตรงนี้ก็ลากดินสอหนึ่งแท่งมาหาเลขหนึ่งเลยค่ะ อยู่ตรงไหนอีกคะยังไม่หมดนะคะ นี่ไงคะเด็กๆอยู่ตรงนี้ลากดินสอหนึ่งแท่งมาหาเลขหนึ่งเลยค่ะแค่นี้เองเมื่อลากเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆเลือกสีที่ชอบนี่ค่ะแล้วก็ระบายดินสอให้ครูจีเลย นี่ ระบายดินสอเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่เขียนชื่อผลงานและก็ชื่อเจ้าของผลงานด้วยนะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมแสดงความรู้สึกที่มีต่อผลงานด้วยค่ะเลือกระบายนะคะหน้ายิ้มน้อยคือชอบน้อยหน้ายิ้มมากคือชอบมากและก็หน้ายิ้มมากที่สุดเลยครูจีชอบมากที่สุดเลยวันนี้เรียนคณิตสนุกแค่นี้เองค่ะก็เสร็จแล้วเป็นไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะและวันนี้ก็หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ